Hello everyone, welcome to my kitchen. You are here with Lookmee and today I am going to be making almond flour cookies. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับลูกหมีนะคะ วันนี้ลูกหมีจะชวนมาทำคุกกี้จากแป้งอัลมอนด์นะคะ ก็จะเป็นแป้งอัลมอนด์แบบนี้จะมีความเพื่อสุขภาพนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เยอะ ก็ยังจะมีส่วนผสมของเนยกับน้ำตาลช็อกโกแลตอยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงมาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกมาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ จะมีเนยจืดครึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำมันมะพร้าว1/4ถ้วยตวง น้ำตาลทรายแดงหรือจะใช้น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ ครึ่งถ้วยตวง ช็อกโกแลตสับค่ะ 1ถ้วย อันนี้เป็นกลิ่นวานิลานะคะ 2ช้อนชา อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดากับเกลือนะคะ อย่างละ1ช้อนชา ไข่ไก่2ฟองค่ะ แล้วก็แป้งอัลมอนด์ของเรานะคะ 3ถ้วยตวง แล้วก็ถั่ววอลนัทกับมะพร้าวค่ะ อย่างละ1ถ้วยตวง ก็นำมาหั่นนะคะ ก่อนจะเริ่มทำคุกกี้มาเปิดเตาอบเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ จะได้ร้อนๆ ก็ 350 ฟาเรนไฮต์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็นำเนยกับน้ำมันมะพร้าวไปละลายในไมโครเวฟนะคะ ก็ประมาณ30 วินาทีค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มผสมส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็ใส่เนยลงไปก่อนเลยนะคะ ที่เราละลายมาแล้ว น้ำมันมะพร้าวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เติมกลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็เกลือแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ แป้งอัลมอนด์นะคะ ต่อไป ใส่ทีละนิดนึงนะคะ ใส่ครึ่งนึงก่อน จากนั้นก็ใส่ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็ถั่วของเรา ก็ได้แล้วนะคะ คุกกี้ของเราเดี๋ยวมาเตรียมเข้าเตาอบกันเลยค่ะ รองด้วยกระดาษไขนะคะ ก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้นะคะ จะคล้ายๆที่ตักไอศครีม ตักคุกกี้ของเรามาค่ะ นะคะ วางลงไป ก็คุกกี้ของเราพร้อมเข้าเตาอบแล้วนะคะ 15 นาทีค่ะ คุกกี้ของเราออกมาแล้วนะคะ หลังจากอบ 15 นาที หน้าตาดูดีเชียวค่ะ ได้แล้วค่ะ คุกกี้ของเราหน้าตาดีมาก เดี๋ยวพักไว้ให้เย็นประมาณสัก 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ คุกกี้ของเราได้ที่แล้วนะคะ วันนี้มีผู้ช่วยชิมมา ลองชิมกันนะคะ Pick one, babe. Can have
Ooh, it's perfect.
Mm. You like it?
It's way, it's way fluffier than last time.
You like it this time or last time, babe?
This time.
Mm. So good. อร่อยมากค่ะ
Is there dry coconut in it?
Uh-huh.
Mm.
Dry coconut, walnut, chocolate, a stick of butter. <laughs> Mm. Thank you.
Mm-hmm. Thank you. It's yummy.
อร่อยมากๆ เพื่อนๆ ถ้าใครมีวัตถุดิบก็ลองทำตามกันดูนะคะ วันนี้ลูกหมีก็จะใส่ถุงไปแจกเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ